บทที่ 9 โลกที่กลายมาเป็นดันเจี้ยน 2
ออกลอด มาต่อสู้กับฉัน
ชวีก ชวีก ไอ้เจ้ามนุษย์
ที่แห่งนี้มันมีการเกิดของออร์ค จำกัดแค่ 14 ตัวเท่านั้น ตอนที่ฉันได้เดินเข้าไปในห้องฉันก็ตระหนักขึ้นมาได้ถึงรูปแบบการเกิดของออร์ค และพุ่งเข้าไปโจมตีออร์คที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที เนื่องจากว่าทักษะวอลคลายยังไม่ได้ถูกเรียกใช้งาน ฉันจึงต้องจัดการกับพวกลูกน้องของมันอย่างรวดเร็ว เพราะการโจมตีใส่ออร์คลอร์ด ในตอนที่มันยังธรรมดาจะไม่ทำให้มันบาดเจ็บนัก แต่เมื่อไหร่ที่มันใช้ทักษะวอลคลายเพียงลำพัง พลังป้องกันของมันจะลดลง 50% ดังนั้นฉันจึงจะต้องรีบฆ่าพวกลูกน้องมันทั้งหมดก่อน เมื่อเหลือมันเพียงตัวเดียวแล้ว รอจังหวะที่มันใช้ทักษะ วอลคลาย การโจมตีถึงจะเกิดผลดีที่สุด
ชวีก เจ้ามนุษย์ มันเร็วมาก
ตอนนี้ฉันสามารถที่จะส่งหัวของพวกออร์ค ลอยออกไปด้วยการทำเพียงแค่เหวี่ยงง้าวแค่ครั้งเดียว มันเป็นหนึ่งในข้อดีของง้าว มันสามารถจะแทงได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีประสิทธิภาพอย่างมหาศาลเมื่อใช้มันฟาดฟัน นอกจากนี้ง้าวของออกหลอดก็ยังเป็นอาวุธระดับแร มันแตกต่างกับหอกไม้อย่างสิ้นเชิง
เคียก ชวีก มนุษย์แกบังอาจมาก
เมื่อได้เห็นลูกน้องของมันตกตายลงไปอย่างกับแมลงวัน ออกหลอดก็ได้เหยียดตัวขึ้นและกรีดร้องออกมา มันกำลังจะใช้ทักษะ วอลคลาย อย่างไรก็ตามในตอนนี้ฉันได้ลดจำนวนของออกลงไปมากกว่าครึ่งแล้ว แกจะไม่มีโอกาสได้ทำเช่นนั้น อีกตัว อีกหนึ่ง ร่างกายของฉันมันได้ขยับไปอย่างรวดเร็ว ในที่ที่ฉันได้คุ้นเคย มันเหมือนกับชาวนาที่กำลังเก็บผลไม้ของเขา ฉันได้ตัดหัวของพวกออกออกมาอย่างรวดเร็ว ด้วยโบนัสความเร็วที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากรองเท้าของออกลอด ดูเหมือนมันจะทำให้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อออกลอดใช้ทักษะวอลคลายเสร็จสิ้นมันก็ได้สูญเสียลูกน้องไปจนหมดแล้ว
ออร์คลอร์ดได้ใช้ทักษะ วอคลาย ออร์คทั้งหมดได้รับการลบล้างสถานะด้านลบทั้งหมด เนื่องจากว่าไม่มีออร์คตัวอื่นที่เหลืออยู่ในระยะใช้งาน พลังโจมตีของออร์คลอร์ดจึงเพิ่มขึ้น 100% และพลังป้องกันลดลง 50% สถานะมันกลายเป็นสุดยอดเกราะชั่วคราว
เคียก ชวีก แกกล้ามาก
ฉันได้ยินคำนี้มา มากกว่าพันครั้งแล้วว้อย
ฉันได้พุ่งเข้าไปหาออกลอดที่อยู่ในสถานะสุดยอดเกราะโดยไม่ลังเลใจใดๆ ฉันรู้รูปแบบการโจมตีของออกลอดทั้งหมด จังหวะเข้าและออก ฉันเคยมีประสบการณ์กับเรื่องแบบนี้จนใกล้ที่จะเบื่อแล้ว ในความจริงแล้วการต่อสู้กับมันได้จบลงไปแล้ว เมื่อฉันได้กำจัดลูกน้องทั้งหมดของออกลอดลงไป มอนสเตอร์ที่อยู่ในสถานะสุดยอดเกราะจะไม่สนใจการป้องกันตัว มันจะมุ่งเน้นไปแต่การโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันเช่นกัน เพราะคุณจะไม่ได้หยุดพักเลย บางทีก็อาจจะทำให้ได้รับความเสียหายที่มากขึ้น มันทำให้เป้าหมายนี้โดนการโจมตีแบบ critical ได้ง่าย ซึ่งนั่นมันจะทำให้ได้รับความเสียหายมากกว่าปกติถึง2เท่า และบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายถึงตาย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะสร้างความเสียหายแบบ critical แก่ออกลอดในสถานะสุดยอดเกราะ แต่ว่าคุณก็จะต้องไม่โดนโจมตีเช่นกัน
เจอนี่หน่อยเป็นไง ฮึก
ทวีกเจ็บมาก
การโจมตีของคุณติด critical คุณได้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรง
ในขณะที่ฉันกลิ้งไปกับพื้น เพื่อหลบการโจมตีของมัน ฉันก็ได้เหวี่ยงง้าวออกไปและได้ตัดไปที่เส้นเอ็นของมัน เพราะว่ามันอยู่ในสถานะสุดยอดเกราะ มันจึงยังคงวิ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งต่อไป เป็นผลให้แผลของมันมีแต่เลวร้ายยิ่งขึ้นเท่านั้น เมื่อผลของสุดยอดเกราะหมดลงมันก็จะพบกับความเจ็บปวดที่ไม่สามารถจะคาดเดาได้
ทวีกแกนะแก เจ้ามนุษย์
แม้ว่าแกจะพูดไปยังไง ฉันก็ยังรู้ว่าฉันเป็นมนุษย์
เมื่อออกลอดได้พุ่งเข้ามาข้างหน้าฉัน เนื่องจากผลของสถานะสุดยอดเกราะ ฉันก็ได้โจมตีออกไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ถอยกลับ เมื่อมันชนเข้ากับกำแพงและหยุดลง ฉันก็ฟันลงไปที่หลังของมันและกระโดดถอย
ทวีกแกจะไม่ได้มีชีวิตรอดออกไป เจอนี่หน่อย สวอตบลาส
ออกลอดได้ยกง้าวขึ้น และมานาสีดำก็ได้ถูกรวมอยู่รอบๆง้าวของมัน มันเป็นทักษะที่ผลักดันให้ฉันบ้าคลั่งทุกครั้งที่ฉันเห็นมัน ฉันได้คำนวณเวลาและทิศทางที่มันจะปล่อยออกมาหมดแล้ว ฉันได้สไลด์ไปที่ด้านข้างหลบ Sword Blast ไปได้อย่างได้ ฉันได้ใช้โอกาสนี้ที่ใช้ทักษะแทงหอกเข้าไปที่หน้าท้องของมัน Sword Blast คืออีกหนึ่งทักษะของออกลอดลักษณะจะใช้มานาหุ้มง้าวและฟาดออกไป ชึก
อาไอมนุษย์แกบังอาจนัก
ฉันได้อยู่ห่างจากมัน ทิศทางที่ออกมันเบี่ยงง้าวออกมาอย่างสุ่มๆ อย่างน้อย10 นาทีได้ผ่านไป ตั้งแต่ที่การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ออกลอดมันก็ดูเหมือนจะปกติดีในขณะที่คำรามออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน หากว่ามันมีความแตกต่างระหว่างเกมกับดันเจี้ยนนั่นมันก็คือแถบ HP ไม่ว่าฉันจะต้องการมากแค่ไหนฉันก็ไม่สามารถจะมองเห็น HP ที่เหลืออยู่ของศัตรูได้
ตายซะ เจ้ามนุษย์
หลังจากที่มันได้ใช้ทักษะออกไปแบบสุ่มๆ มันก็ไปเหวี่ยงแขนและขาไปทั่วๆทุกที่ และทำให้สภาพแวดล้อมรอบๆเสียหาย ทักษะนี้มันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ทรงพลัง และแรงกระแทกที่ทรงพลัง ซึ่งมันทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้น แม้แต่กับปาร์ตี้ที่จัดขึ้นมากันเป็นอย่างดี ฉันไม่สามารถจะหาวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้ได้แม้ว่าจะได้ต่อสู้กับมันเกือบเป็นพันครั้ง ถ้าฉันเข้าใกล้มันในตอนนี้เพื่อที่จะโจมตีมัน ฉันก็สามารถที่จะตายได้เลย หากผิดพลาดแค่นิดเดียวเมื่อออกลอดมันอยู่ภายใต้สถานะของสุดยอดเกราะ ความเสียหายของมันที่สร้างขึ้น มันไม่สามารถจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้
ตายซะ
นายจะกระโดดเข้าไปตายงั้นหรอ ถ้าหากว่ามีคนบอกกับนายให้ไปตาย
ตาย
เอาล่ะเอาล่ะ ฉันจะฆ่านายเองเพียงแค่รออีกสักหน่อย
โชคดีที่มันไม่ได้ยากที่จะหลบออกมา ฉันก็แค่ต้องวิ่งออกไป เมื่อมันเริ่มที่จะทุบไปรอบๆ ถ้ามันไล่ตามฉัน ฉันก็จะต้องวิ่งเป็นวงกลมรอบๆ เพราะว่าที่ห้องนี้มันมีขนาดใหญ่ มันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำเช่นนี้ นอกจากนี้หลังจากที่ขั้นตอนนี้มันสิ้นสุดลงแล้ว มันก็จะลุกขึ้นยืนและหอบหายใจอยู่ครู่หนึ่ง นี่มันจึงจะเป็นโอกาสดีในการสวนกลับไป ตาย โดยไม่สนใจความเป็นจริงฉันกำลังสนุกกับคำพูดของมัน ฉันพุ่งเข้าไปหาออกลอดพร้อมตะโกนเหมือนกับสิ่งที่มันตะโกนออกมา ในมือของฉันนั้นเป็นง้าวของออกลอด เป้าหมายของฉันก็คือต้นขาของมัน ชึก
อา
เอาละมันถึงเวลาแล้ว สุดยอดเกราะได้สิ้นสุดลงแล้ว ออกลอดได้ลดอาวุธลงด้วยความเจ็บปวดและห่อแขนไปรอบๆต้นขา เมื่อออกลอดได้รับความเสียหายเกินเกณฑ์บางอย่างมันก็จะทิ้งอาวุธของมัน นี่จึงเป็นโอกาสดีที่จะโจมตีมัน ฉันได้แทงง้าวของฉันไปที่ต้นขาอีกข้างของมันทันที ติด critical โชคดีฉันได้ทำการโจมตีแบบ critical อีกแล้ว เมื่อออกลอดมันได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลในขณะที่ลดอาวุธลง อาวุธของมันก็จะหลุดลงไป จากนั้นมันก็จะล้มลงไปและนอนหลับไปเป็นเวลานาน ฉันชนะแล้วการต่อสู้ครั้งนี้มันเป็นชัยชนะของฉัน อึก ฉันได้เล็งง้าวไปที่คอของออกลอด ซึ่งมันเป็นจุดที่สมบูรณ์ที่สุดที่ฉันจะสามารถโจมตีได้ แม้ว่าฉันจะไม่สามารถแทงทะลุผ่านมันไปได้ ฉันก็ได้สร้างความเสียหายให้กับมันได้ แน่นอนว่าฉันไม่พอใจกับการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวฉันจึงแทงง้าวไปอีกครั้ง จากนั้นมันก็มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ฉันรู้สึกตื่นเต้นไหมหรอ ฉันลืมที่จะควบคุมตัวเองและแทงไปที่ลำคอของมันอีกครั้งหนึ่ง และแล้วออกลอดมันก็เปิดตาขึ้นมา
อา
ออกลอดได้ใช้ทักษะ War Cry ออคทั้งหมดได้รับการลบล้างสถานะด้านลบทั้งหมด เนื่องจากว่าไม่มีออคตัวอื่นที่เหลืออยู่ในระยะใช้งาน พลังโจมตีของออคลอดจึงเพิ่มขึ้น 100% และพลังป้องกันลดลง 50% สถานะมันเป็นสุดยอดเกราะชั่วคราว
มันได้เหวี่ยงกำปั้นมาและโจมตีฉัน ด้วยเหตุนี้ฉันจึงลอยกลับไปด้านหลังในขณะที่ HP ลดลงอย่างมาก โชคดีที่ฉันไม่เข้าไปกระแทกกับกำแพง ฉันเพียงแค่ล้มลงไปกับพื้น
HP ของคุณลดต่ำลงกว่า 30% คุณจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน
อึก เวนเอ้ย การสูญเสียเลือดมากเกินไปมันทำให้ฉันขยับร่างกายไม่ได้ครู่หนึ่ง ความเจ็บปวดที่ฉันรู้สึกนี้ ฉันจะตายได้เลยถ้าหากว่าปราศจากชุดเกราะป้องกันของออกลอด ทันใดนั้น มันได้พุ่งเข้ามา ฉันได้ลงแรงไปที่หัวเข่าและพยายามลุกขึ้น ขาของฉันนั้นสั่น มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการกับความเสียหายจากกำปั้นก่อนหน้านี้
ตาย มนุษย์นี่มันคือจุดจบของแก
ฉันได้รีบหยิบยาออกมาจากช่องเก็บของและดื่มมันลงไป เมื่อ HP ของฉันฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อย มันก็กลายเป็นเรื่องง่ายที่จะขยับตัว อย่างไรก็ตามข้อความที่เด้งขึ้นมา มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวัง
คุณได้ใช้โพชั่นพลัง ความแข็งแกร่งของคุณจะเพิ่มขึ้น 10 เป็นเวลา 15 วินาที
เวนเอ้ย
มันดูเหมือนว่าฉันจะต้องเผชิญหน้ากับมันโดยตรง ฉันนั้นไม่มีเวลาที่จะดื่มโพชั่น HP อีกต่อไปและขาของฉันก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่ ขาของฉันสามารถที่จะทำได้แค่ยืนเท่านั้น แม้ว่านี่จะไม่ใช่แผนที่ฉันวางเอาไว้ ฉันได้กระชับเงาแน่นและมองไปที่ด้านหน้า ออกลอดกำลังพุ่งเข้ามาหาฉันเป็นเส้นตรง ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงมันเหมือนกับกำลังเผาไหม้ไปด้วยเพลิงรัก และเงาในมือของมันก็เต็มไปด้วยพลังมันเป็นคำสารภาพรักที่แย่ที่สุด อย่าได้ดูถูกทักษะหอกของฉัน เพราะว่ามันเป็นแค่ระดับกลาง สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้มานั้น มันไม่สามารถจะอธิบายได้ด้วยอันดับเช่นต่ำและกลาง มันเป็นเทคนิคที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของฉัน ลมหายใจของพวกเขาก็อยู่ในนั้นเช่นกัน เร็วยิ่งกว่าสายฟ้า แข็งแกร่งยิ่งกว่ามังกร แข็งยิ่งกว่าภูเขา และอ่อนไหวยิ่งกว่ามหาสมุทร นี่คือ ตาย ตาย ฉันคิดว่ามันไร้ประโยชน์ที่จะพูดออกไปในขณะที่ออกได้เข้ามาใกล้ฉัน ฉันได้ดันง้าวของฉันสวนไปที่หน้าอกของออก มันจะต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องตาย ชึก ฉันได้ยินเสียงดังขึ้น การโจมตีของฉันนั้นเข้าเป้าอย่างแน่นอน คำถามก็คือมันตายหรือไม่ เพราะว่าตาของฉันปิดอยู่ ความเงียบราวกับว่าเสียงทั้งหมดในโลกได้หายไป มันเหมือนกับเมื่อคุณปิดทีวีในตอนกลางคืน ฉันได้ลืมตาออกมาอย่างช้าๆ ใบหน้าของออกมันได้มาอยู่ที่ด้านขวาของหน้าฉัน เมื่อฉันดึงง้าวและถอยหลังออกมา ออกก็ล้มลงและสลายหายไป ฉันได้แต่กระพริบตานี่มัน สำเร็จใช่ไหม
ผลงานอันยิ่งใหญ่ คุณได้ล้มบอสออกลอดของชั้น 5 ด้วยตัวคนเดียว น่าตกใจมาก คุณได้รับฉายา ผู้พิฆาตออกลอด status ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น1ผลของฉายานี้จะแสดงผลแม้ว่าคุณจะไม่ได้สวมใส่ฉายานี้ก็ตาม คุณได้กลายมาเป็นนักสำรวจทองแดงระดับ 6 ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้เอาชนะออกลอดเพียงลำพัง คุณได้รับรางวัลพิเศษ เกราะไหล่ของออกลอด คุณได้ 1,000 ทอง เลือกรางวัลของคุณ
จบบทที่ 9 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือต้องการให้ปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ